สวัสดีครับพี่น้อง อาหารบ้านๆ มาแหมแล้ว วันนี้พี่น้อง ทำน้ำพริกถั่วเน่าเนาะพี่น้องเนาะ อาหารแบบจะทำแบบไทยใหญ่นะพี่น้องเนาะ มาดูกันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จมาครับ ตำพริกก่อนพี่น้อง ใส่ถั่วเน่านะครับ สองอัน มา พับหน่อย พับหน่อย <laughs> เขาเรียกว่าน้ำพริกน็อกเนาะพี่น้องเนาะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม โอเค พี่น้อง ได้แล้ว นี่ เครื่องปรุงพี่น้อง นี่มีหอมแดงอย่างเดียวพี่น้องนะ ต้นหอมผักชีสักหน่อย ใส่ไปเลย โอเค เรียบร้อย ใส่ลงไปพี่น้อง เรียบร้อย ที่เหลือก็ใส่นี่ลงไป พี่น้องเนาะ ก็ใส่หมดเลยครับ ใส่ไข่สักฟองหนึ่งพี่น้อง เกลือพี่น้อง เกลือ เกลือ สักหน่อย สักหน่อย ผงนัว ผงชูรส ใส่น้ำพี่น้อง ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มาดูหน้าตามันกัน พริกถั่วเน่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้ครับผม ผักกับก็มีปลีกล้วยพี่น้อง ยอด เขาเรียกว่าอะไร ผักเนื้อไก่อะ แล้วก็ผักจีรีนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขี้เหล็กหรือว่าเขาเรียกว่าภาษาไทยอะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ได้แล้วหนึ่งมื้อเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ